ดีเด้อค่ะพี่น้อง
ทำงานหลายจนตาบวม
ค่ะสวัสดีพี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะค่ะมื้อนี้สวัสดีโอปอนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะโอ้ยกล่องนี้บ้านได้คดอยู่
<laughs>
ค่ะครบทุกกล้องแล้วเนาะค่ะมันหลายกล้องก็ต้องขออภัยเนาะค่ะสวัสดีทางบ้านผู้ใดถือเลขเมื่อวานดีใจน้ำเด้อค่ะ
ครับ
เข่าเทิงของเบิกทรัพย์ศูนย์สี่สี่แล้วก็เข่าสูตรคำนวณของโอปอสูตรตัดของเพิ่นอีกต่างหากเนาะค่ะแล้วก็เป็นตัวเน้นพร้อมเพิ่นให้มาสองสามมันออกสามสองบาทนี่ผู้ใดสิตามเนาะค่ะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ครับ ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะรอไว้พิมพ์ไว้นะคะผู้ใดรอแน่สูตรเข่าตลอดชีพเนาะค่ะทั้งหมดก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดหางเนาะค่ะเพิ่นก็บ่ได้แพงดอกเพิ่นก็แจกสูตรอยู่
ครับ
ไว้สำหรับพ่อพ่อแม่แม่มีสูตรไปตัดเองเนาะค่ะหรือว่าเซียนคำนวณทั้งหลายเนาะค่ะเพิ่นเอาไปตัดสูตรเอาเนาะค่ะบางที่หาเลขวิ่งแม่นๆเนาะโอปอเนาะ
ครับ
อ่าบัดนี้มาถามเพิ่นว่าเฮาเฮาเฮ็ดจังไดก็สูตรโอปอเนี่ย
เออมันเป็นสูตรเต็มนะครับ ที่คุณพ่อเพชรบูรณ์ให้มาเนาะ แล้วทีนี้ผมก็เอาสูตรเต็มตรงนั้นนะมาตัดของสูตรของเซียนเตี้ยนะครับ แล้วก็จะได้มาเดี๋ยวยี่สิบกว่าหาง แล้วมาคัดเหลืออยู่แค่สี่หาง คัดเหลือเหลือเหลือสองสามนะครับ อ่า
อืม
คัดคัดคัดเหลือแค่นี้นะครับ
มือ
อันนี้คือคัดเหลือแค่นี้
ในวงกลมแม่นบ่
ในวงกลมแล้วก็มาคัดเหลือแค่นี้ครับ ในวงกลม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหางเจ็ดหางเนาะค่ะ
ใช่ ใช่แต่ว่ามันแต่มันจะกลับเนาะ นี่นะครับ
แต่ว่าให้กลับนำ
กลับด้วยบนล่างนะครับ
คือ
บนล่าง
คือโอปอจะสรุปให้อยู่มื้อสุดท้าย
ใช่
เพียงแต่ว่าเพิ่นติดธุระเนาะค่ะไปเฮ็ดใบขับขี่บ่ค่ะ
ใช่ผม ใช่ผมไปทำใบขับขี่ก็เลยวงกลมไว้ผมตอนแรกผมจะเอาตัวนี้แหละออกมาแล้วทีนี้ผมทำใบขับขี่
มา อืมมันให้คลิปบ่ได้มันบ่มีเวลาจักมื้อ
ใช่ สี่วันนะฮะ
เออ
สี่วันนะครับ
บ่มีเวลาให้คลิปเนาะค่ะแต่ว่าก็ได้ปล่อยไปอยู่
อืม
คนก็เบิ่งหมื่นกว่าคนอยู่
อันนี้เป็นชุดเต็มตลอดชีพนะครับ แต่
ถึกเบิดปีเพิ่นว่า
อ่า มันเข้าสองสามเนาะมันเข้าสองสามอันนี้วงกลมคือเข้า
อืม ยังไม่หลุด ยังบ่ทันหลุดเด้พี่น้อง
ยังยังครับ แต่มันเป็นชุดบนนะมันสี่สี่ก็ถือว่าถือถือว่าหลุดนะเบิกทรัพย์นะ แต่มันมาเข้าล่างสองสามนะสามสอง
ถ้าเบิ้ลมันหลุดใช่ไหม
ถ้าเบิ้ลคือหลุดครับ
อ๋อนี่เป็นชุดบนแต่ว่า
นี่นะครับ ชุดบนชุดบนแต่มันมาเข้าล่าง
อืม
ก็ทำให้ดูครับสถิติที่ดูสำหรับคนที่ชอบเนาะอันนี้อันนี้คือสูตรนะครับสูตรตลอดชีพเนาะ ไอ้วงกลมนี่คือสถิติที่เข้านะครับสถิติที่เข้านะครับก็เลยเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ดูนะครับเผื่อชอบ
นับเบิ่งแหน่จักงวดแล้วนะโอปอที่วงไว้
วงกลมปีนึงหมดแล้วครับยังไม่หลุดลองไล่ดูได้นะแต่ว่ามันมันมันมีตรงแล้วก็มีกลับนะครับตามสถิตินะครับ
กับมันมาลาง อย่าลางเที่ยงกับมาลางสิบ่ค่ะ
บางบางครั้งก็
บนมาล่าง
ไม่นะมันมีงวดนี้แหละที่มันมาล่างเนี่ย
อื
เออ มันเพิ่งมานะครับมันเพิ่งมา
ม มันเพิ่งมาล่างเนาะค่ะ
ใช่ใช่สถิติมันมาบนตลอดแต่ว่ามันแค่กลับหัวกลับกลับตัว
อืม
มันมันมันก็คือแคปไว้ครับ เอฟ ซี แคปไว้นะครับไม่ได้ห่วงนะคืออันนี้ผมมาแบ่งปันสูตรนะครับผมบางท่านอาจจะว่าโว้ยหลายตัวซื้อยังไงก็ถูกอันนี้อันนี้ไม่ใช่เนาะคือ
มันเป็นตารางเลข
ให้ แคปไว้เป็นตารางเลขนะครับ
สำหรับเซียนคำนวณเท่านั้น
ใช่ใช่ครับ
หรือบ่กะผู้ใดฝันเนาะฝันน่ะก็มาเบิ่งในสูตร
ใช่ ใช่
มื้อนี้บ่รีรอต่องวดเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ต่องวด ครับ
ย่านพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
ซื้อบ่ทัน
ครับ
คือได้สูตรนี้นี่โอปอเพิ่นยิงยาวเลยเด้
ถือว่ายาวเลยนะครับ
แต่ว่าก็ให้ระวังบนล่างซื้อบนล่างไว้นำเนาะกลับพร้อมมื้อสุดท้ายสิคัดให้เหลือหน่อยแม่นบ่
ครับ ใช่ก็เหลืออยู่ประมาณห้าหกหางนี่นะครับวันสุดท้ายนะครับ
แล้ววันนี้จะเป็นชุดชุดคัดออกมาแล้ว
ชุดคัดออกมา
มันได้จักหางมื้อนี้สิปล่อยจักหาง
เอ่อวันนี้ชุดเต็มก็อยู่ประมาณยี่สิบกว่าหางนี่แหละครับผม
ยี่สิบกว่าหาง
ครับ อืมงวดงวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าอยู่นะใช้สูตรของแต่ละอาจารย์มาตัดออกตัดออกนะฮะ
แต่ว่าหันบ่คันได้ฟันว่าสิคัดออกมาอีกรอบนึง
ใช่ เนี่ย นี่นี่ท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 ี่วงกลมไว้บางบางบางคนอาจจะเห็นบางคนอาจจะไม่เห็น นะครับเนาะเนี่ย
คนเบิ่งหลายอยู่ค่ะ
ใช่คนดูหลายอยู่ใช่ไหมครับ
แต่ว่าสิเบิ่งเป็นเบิ่งบ่เป็น
ใช่คือคือผมวงกลมเน้นให้อยู่นะครับคือเป็นชุดตัดออกมา
วงกลมให้เพิ่นยังถามว่าเน้นตัวใดยังว่าอยู่ลางเทื่อ
ครับจะมีอยู่แค่นี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้า
อืมคือเน้นในวงกลมเนาะ
ใช่
ระบายสีไว้ให้อยู่
ครับ
งวดที่แล้วก็มีสองสามสองห้าศูนย์สามศูนย์ห้าหกเก้าหกห้าหกหนึ่ง
ครับ
มันมา ออกสองสามมันออกสามสองเนาะ
มันออกสามสองนะครับ
มาออกเลขล่าง
ถามว่า หลุดไหมมันก็ถือว่าหลุดนะครับผมมันมันมันไม่ตรงเนาะแต่ก็เป็นแนวทางนะครับใช่ใช่
มันก็เป็นไปได้หมดขอให้เลขมันเข้า เอฟ ซี ก็ต้องซื้อบนล่างไว้ด้วย
ครับเผื่อชอบเนาะ
จ้าบนล่างไว้แล้วยังเบิกทรัพย์นี่
ครับ
ออกบนก็ถือออกล่างก็ถือกันนะซื้อกันไปหมดคันซื้อแต่ล่างเลขบนออกก็บ่ได้เงินได้
ครับผม ครับ แต่ถามว่าถูกไหมก็ถูกนะครับถูกอยู่นะฮะถูกก็พอได้อยู่นะครับผม
อืมถืออยู่
แต่เบิกทรัพย์จะได้เยอะหน่อยนะครับเบิกทรัพย์
เมื่อคืนคือว่าฝันต่องวดนะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเบิกทรัพย์ ฝันต่องวดอันนี้เป็นความฝันว่าก่อนก่อนที่จะดูสูตรเนาะ
ค่ะ
ฝันฝันช่วงตีตีสี่ตีสี่ตีห้านี่แหละครับผมประมาณตีสี่กว่าๆอ่าผม
เบิ่งสีแจ้งนี่บ่
ลุกออกมาทำธุระเสร็จแล้วผมก็เข้าไปนอนต่อปรากฏว่าฝัน
อืม
ฝันว่ามียายยายอายุประมาณสักหกสิบนี่แหละ
อืม
มาถามผมว่าอยากถูกเลขไหม
โอ
เนาะ
้
เออผมว่าอยากถูกที่ยายทำไมมีใครไม่อยากถูกเลขบ้างเออ
ดุนดุนแล้วฝันเทีย อืม
แล้วยายถูกไหมยายถูกยายถูกเก้าศูนย์กับแปดศูนย์มาอย่างนี้เนาะ
โอ้มีบ่เดี๋ยวอยู่ในหัน
อ่า ไม่มีสูตรผมไม่มี
เขียนไว้อีกแผ่นในว่าเป็นเลขฝัน แยกแยกไว้อีกแผ่นนะคะโอปอ
แยกยังไงเปิดกระดาษอยู่ไหน
อยู่ในถุงน่ะ เขียนว่าฝันไงเผื่อ เอฟ ซี เขาจะตามเลขฝัน
โอ้เผื่อฝัน
แม่นมันก็สิน้อยกว่าสูตร
อันนี้เล่าให้ฟังก่อนได้ไหม
มันก็สิน้อยกว่าสูตรไง
โอ้
อืมบางคนก็เอาเลขฝันสินะ
อันนี้ อันนี้คือฝันส่วนตัวเนาะฝันฝันนะครับ
โดนโดนฝันเทียก็เคยแม่นอยู่ได้ล่ะ
อ่า
เขียนว่าฝันนะ
ฝัน
ฝันโอปอ ค่ะคือแยกส่วนเนาะฝันกับสูตรเนาะ
อืม
เอายกเลขฝันก่อนก็ได้ค่ะ
ฝันนะครับแล้วเดี๋ยวเรายังเรายังไม่จบ
เหรอ
นะแล้วทีนี้แกก็ขึ้นไปบนบ้านเป็นเป็นบ้านสองชั้นเป็นบ้านไม้นะฮะ
อืม
แล้วแกก็ขึ้นไปแทนที่จะขึ้นไปบนบ้านนะไปปีนเสาบ้าน
อืม
เออไปจับสายไฟแล้วไฟช็อตทีนี้ ไฟช็อต ตกลงมาครับทีนี้เออตกลงมาจากเอ่อเสาเนาะปากฉีกเลยนะ
อืม หึ
ปากฉีกนะ
ตาขี้
ปากทางด้านขวาเนี่ยฉีกออกมาเลยแต่ว่าไม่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 เสียชีวิตนะครับ อ่า เอฟ
อืม
ซี ช่วยคอมเมนต์ดูนะว่าจะแปลเป็นตัวไหน
อืมแต่ว่าฝันแต่ว่าถือเลขบ่
แต่ว่าไม่ตายนะไม่เสีย แกบอกว่าแกถูกเลขแปดศูนย์เก้าศูนย์
โอ้ยกให้เบิ่งเลยค่ะวันนี้อันนี้ฝันเนาะ
ครับอันนี้คือความฝันผมเนาะ
แปดศูนย์เก้าศูนย์เนาะค่ะ
อันนี้ความฝันก่อนนะครับความฝันส่วนตัวนะครับ
เดี๋ยวได้ซูมก่อน จะนิ่งๆนะคะอันนี้ฝันนะคะ
ครับ
แต่ว่ามันไม่เข้ากับสูตรเนาะฝันน่ะ
ไม่เข้ากับสูตร
ก็เลยหยิบให้ดูถ้ามันเข้าก็ดีไป อันนี้มันบ่เข้า สำหรับผู้งบหน่อยอยากตามเลขฝันเนาะค่ะบางคนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องกระซุ่ม
ครับผม เอา
อ่าเพราะอันตัวหน่อยนะแม่บ่เห็น
เก้าศูนย์แปดศูนย์นี่แหละครับ
อ่า เพิ่งซูมจับนิ่งๆนะเดี๋ยว บ่ได้มุมกล้อง อ่านี่ความฝันเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้เลขสูตรค่ะบัดนี้
เลขสูตรใช่ไหมครับเลขสูตรเนาะเลขสูตร เอฟ ซี อย่าเพิ่งว่าเยอะนะนี่มันเป็นชุดเต็มนะครับผมเอาชุดของ เซียนเตี้ยมาตัดที่ว่าสิบเดือนยังไม่หลุดนะครับมาจากไหนคือเอาตัวเลขที่ออกอาทิตย์ที่ท่านเคยแจกสูตรไปเนาะผมก็เอามาตัดผมก็ลองไล่ดูปรากฏว่า ภายในสิบเดือนเนี่ยของแกก็ไม่หลุดนะผมก็เลยมาตัดงวดเมื่อกี้แหละได้สองสามก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับวันนี้เป็นชุดเต็มมียี่สิบสี่หางนะครับมียี่สิบสี่หางนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะ
ยกเลย ยกเลยค่ะ
ไอ้นี่ให้จะคัดเหลืออยู่แค่ห้าหางสี่หางประมาณนี้นะครับ อันนี้ต่องวดไว้ก่อนเนาะ เห็นไหมครับ
ให้ เอฟ ซี ไปคัดเบิ่ง
ใช่
อันนี้คัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
คัดมาแล้วครับ
อ่ะสำหรับผู้บ่เห็นเนาะจ้ะเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟังเตรียมสมุดปากกาเนาะค่ะจดไว้เนาะ
ครับ
ผู้เฒ่ามันสิตาบ่ดีมันแนมบ่เห็นก็มีเด้
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดินยกค้างไว้หน่อยนะ มันลายกล่อง ค่ะมีสี่เก้าสองแปด
เพราะว่าถือนานไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเลขนานไม่ได้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิอ่านมันบ่ได้อันถอยหลังอีกก็ได้โอ้ปอเออมันบ่เห็น สี่เก้าสองแปดสามศูนย์สองหนึ่งสามหกสี่หนึ่งสี่หกสองเจ็ดสามเก้าสี่ห้าสองหก ศูนย์สองสามหนึ่งสองสี่สามเจ็ดสองห้าสี่แปดสามห้าสองเก้าสามสี่ศูนย์สี่สี่เจ็ดค่ะ ไปคัดดูอีกรอบเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ให้ เอฟ ซีไปคัดเอาอืม
ก็เป็นแนวทางนะครับเอฟ ซี ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้ต่องวดคัดมาคร่าวๆตามสูตรคัดตามสูตรเนาะ
ครับต่องวดไว้ก่อน ครับ
เอฟ ซี ก็ ลองไปพิจารณาเบิ่งอีกรอบนึงเดี๋ยวโอปอพิจารณาแขนแขน
ครับ
ไปปรึกษาหลายๆอาจารย์แล้วสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ
ใช่ หรือว่าใครมีหลักสิบหลักหน่วยที่แม่นๆก็ลองมาตัดสูตรนี้ดูนะครับเนาะว่ามันจะเข้าไหม